รุก Channel สู้ด้วยกล สู้ด้วยใจนักกีฬา ใช้ปัญญาเป็นกำลังคาดหวังผล ม้าเรือโคนเม็ดเบี้ยผูกแยบยล ชวนทุกคนล้อมวงโขกหมากรุกไทย สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆน้องที่รักและชื่นชอบในการเล่นหมากรุกไทยทุกท่านนะครับต้อนรับเข้าสู่รุก Channel มาอยู่กับบันทึกหมากบุกของ AI กันอีกเช่นเคยครับหมากขาวเป็น AI หมากแดงเป็นผู้เล่น PlayOK ไปดูแต้มบุกตีหน้าขุนในกระดานนี้พร้อมกันครับทุกคน จังหวะแรกครับเลือกเปิดเกมขึ้นด้วยโคนขึ้นไปสำหรับ AI มาจะใช้ไม้ไหนมาสู้กัน จังหวะนี้ขึ้นเบี้ยตัวนี้ขึ้นไป โคนม้าเม็ดดูเชิง AI ก่อนครับ กึ่งซ่อนรูป เบี้ยคู่ขวา จังหวะนี้ เล่นเบี้ยก้ามปูปีกขวาซะด้วย ตรงนี้ ก็โดนยัดสิ AI เอ๊ยยังไงครับเนี่ยแต้มนี้ AI มี ลูกเล่นอะไรครับเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกัน อ่ะ เป็นม้าขวาไม่ได้ซะละ เลือกใช้ม้าขวามาสู้กับ AI มาดูเทคนิคการบุกหน้าขุน ของ AI กันครับว่าจะตีม้าขวายังไงกินตัดไปจังหวะนี้ ตุ้มเข้าไปทักทายไปก่อน ทำลายโครงสร้างเบี้ย จังหวะนี้แล้วปูยันไปเลย เอาครับช่วง บวกกันแล้วครับผม ซัดเลย ไม่มีกักครับ จังหวะนี้เสริมโคนขึ้นมา ใช้ม้าเทียมมาสู้กับม้าขวา โล่งจังเลยสำหรับหน้าเบี้ยครับ <laughs> เอาครับกาดใครจะสูงกว่ากันในจังหวะนี้ AI โจมตีจุดอ่อน ลองเรือมากดหน้าขุนเลย จังหวะนี้ AI บอก สบายมากครับ ใช้โคนบัง เอาครับโครงสร้างโคนผูกเม็ด จังหวะนี้ก็เริ่มเข้มแข็งแล้วสำหรับหน้าค่ายของ AI ปิดประตูปีกขวาเลย เตรียมเอาขุนไปเก็บ แล้วจะบุกกันยังไงครับเนี่ย ดูครับAI วางเรือจากตำแหน่งนี้มีอะไรหรือเปล่าครับเนี่ย ก็ยังไม่เห็นมีอะไรครับ จะบุกยังไง AI อยากดูเหมือนกันครับ จังหวะนี้ AI ก็ลำมวยจีนครับผม <laughs> ดูเชิงไปก่อนครับ กดซะด้วย วางเรือแปลกๆครับ มีพิรุษนะ AI จังหวะนี้ขอบุกครับ เนี่ยบอกจัดเลยครับ ใช้ม้าจังหวะนี้ อย่างนี้โคน AI ก็ขึ้นสะดวกเลยหรือเปล่าสำหรับผู้เล่น PlayOK จะเตรียมรับมือยังไง แน่นอนครับผม กระทุ้งเข้าไปเลย จังหวะนี้ โอ้โห มาจูลงครับผม แหกด่านมาเลย ลุกไปทีหนึ่ง ขุนบอกสบายมากครับ AI โดนหยามซะละ มากระตุกหนวดเสือซะสำหรับผู้เล่น PlayOK มาจังหวะนี้เอาไงดีพุท AI ผู้เล่นโอเคขอถามต่อครับจัดเลยครับ ไอเราก็นักเลงซะด้วยเนี่ย AI จัดเลยครับกิน จังหวะนี้ เดี๋ยวครับผม โอ้โห มาต้องหันมาทางนี้ครับ มาสู้หน่อยครับอย่าเพิ่งหนี เตรียมวิ่งหนีซะแล้ว จังหวะนี้ AI ขยโยกม้ามาแต้มหนีดูว่าจะบุกยังไง แต่โครงสร้างเบี้ยสอดรับจริงๆ เรือก็วางสวยครับทุกคนดูโครงสร้างครับเนี่ย จังหวะนี้ ใช้ม้า เปิดคลองเรือเหมือนกัน AI บุกโจมตีจุดอ่อนอีกแล้ว เอาครับ เอาใจเชียร์ผู้เล่น PlayOK กัน ใช้เรือผูก จะบุกยังไงครับเนี่ยช็อตนี้แต่ก็ยังพอมีหนทางครับมีทางไปอยู่สำหรับหมากขาวอ่ะรู้ทันครับเดินโคนไปตั้งรับซะเลย AI ได้จังหวะ ตะบันโคนขึ้นไปครับช็อตนี้ กลับซะ AI แย่ละทีนี้เรือโอ้โหโดนล็อกเป้าซะแล้วครับเนี่ย ติด ยังพอมีทางรอด AI บอก เรือยังไม่น้ำมันยังไม่หมดครับผม ดูเนี่ยโจมตีกลับอีกตีโต้จังหวะนี้ ใช้ขุนผูก โอ้โหใช้ขุนผูกอย่างนี้เอาไงดีครับทุกคนจังหวะนี้ AI ก็ เดินโคนกระทุ้งไปเลยลุกไปทีหนึ่ง อ่ะลบครับ จังหวะนี้ พี่เสริมมาครับผม นี่แน่พี่เสริมใช่ไหม โดนพี่ตัดเข้าไป อ่ะ แลกกันครับ โอ้โหช่วงนี้ช่วงชุลมุน มาจนได้ครับทุกคนการ คอมโบบุกหน้าขุนนี่ถือว่ารุนแรงจริงๆครับ จังหวะ นี้นี่โอ้โหจะรับมือยังไงเนี่ยผู้เล่น PlayOK หนักใจแทนจริงๆครับ อ่ะลุกเข้าไป จนตอกอีกแล้วสำหรับขุนแดง AI ก็ซิ่งเรือมานี่ เอาครับ โคนเส้น6นี่ถือว่ารุนแรงครับสำหรับในกีฬาหมากรุกไทย จังหวะนี้ไม่ยอมครับผมนะขอที่ดิ้นตายหน่อยครับ AI ล็อกไว้เลยบอกไม่ให้ครับผม อำมหิตทารุณจริงๆ จังหวะนี้ก็ยังพอที่จะหลบหลีกได้อยู่ครับสำหรับหมากสีแดง ขุนยังหนีตานี้ได้ครับอ่ะจังหวะนี้ ใช้ม้าล็อกไว้เลยโอ้โหดูความเหี้ยมของ AI ไม่มีคำว่าเมตตาเลย AI เนี่ย สุดยอดจริงๆเชื่อว่าผู้เล่นที่มีความชำนาญครับคงจะเห็นแต้มของ AI นะครับเนี่ยเห็นพิรุธอะไรหรือเปล่าครับทุกคนดู AI ก็เดินม้ามาให้เบี้ยกินเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นครับช็อตนี้ AI มีแผนร้ายอะไรซ่อนอยู่ครับเนี่ยมีใครมองเห็นแต้มเผด็จศึกของ AI บ้างครับ ผู้เล่นโอเคบอกหวานหมูครับผมเอ้ยไม่ใช่หวานม้าครับผมจังหวะนี้กินเข้าไปเลย ก็เป็นม้าอาบยาพิษครับ AI ก็ เล็งแต้มนี้ฟาดลุกเข้าไปหนึ่งที ทีนี้ก็ต้องมอบตัวครับสำหรับ พี่ขุนแดงนะครับ จังหวะนี้ AI ก็ใช้โคนครับผม พาทำลูกจนขุนแดงไปแบบนี้อย่างสนุกอีกหนึ่งกระดาน น่าศึกษามากเลยสำหรับโครงสร้างในการเจาะหน้าขุนของ AI ใน EP นี้นะครับผม ก็หวังว่าทุกท่านจะชื่นชอบนะครับ แล้วก็ได้รับความบันเทิงจากบันทึกหมากในครั้งนี้ที่นำมาฝากกันนะครับ ต้องขอขอบคุณผู้พัฒนาโปรแกรม AI ครับ และขอขอบคุณผู้เล่น PlayOK ทุกท่านนะครับ ที่ต่อสู้หมากรุกไทย ในกระดานนี้สร้างสรรค์สุดยอดบันทึกหมากไว้ให้เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ได้ศึกษาเพื่อเป็นแนวทางนะครับ ขอขอบคุณทุกกำลังใจในการติดตามและสนับสนุนนะครับ แล้วกลับมาดูแต้มบุกของ AI ใน EP หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ